คือสงครามตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่การสาดกระสุนยิงระเบิดใส่กันตุ้มตามตุ้มตามแบบแบบเมื่อก่อนขนาดนั้นเนี่ยนะคือมันอาจจะมีบ้างในบางพื้นที่บางภูมิภาคแต่ระดับสงครามโลกเนี่ยมันยังไม่เกิดขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เขาสาดใส่กันคือเรื่องของภาษีค่ะเขาสาดภาษีใส่กันยิงกันไปยิงกันมาฟาดกันไปฟาดกันมาเนี่ยนะคะจนตอนนี้อเมริกาบอกว่าเอาสิถ้าอยากว่าจะเล่นงานเรื่องภาษีกับเราบ้างเนี่ยเราก็ฟาดไม่ยั้งเหมือนกันเนี่ยนะคะเรื่องของภาษีเนี่ยล่าสุดใช่ไหมคะเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมาก็เป็นการใช้มาตรการทางภาษีล่าสุดจากอเมริกาก็คือการขึ้นภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่อเมริกาก็ใช้กับหลายๆประเทศเริ่มไปเมื่อ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้สงครามภาษีของอเมริกาก็ทำให้หลายประเทศที่ก็โดนเล่นงานนั้นเขาก็ไม่อยู่เฉยเหมือนกันก็มีการฟาดเรื่องของภาษีใส่อเมริกาอเมริกาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นงานกลับเลยนะคะเรื่องล่าสุดที่โดนเรื่องของภาษี ซัดกลับของอเมริกาก็คือภาษีไวน์ ในยุโรปค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวว่าเขามีแผนจะจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฝรั่งเศสและก็ประเทศอื่นๆในยุโรปค่ะซึ่งถือว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียดด้านการค้าโลกล่าสุดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้มีการประกาศใช้การมาตรการในการขึ้นภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่งจะมีผลบังคับใช้ไปเมื่อ สอง วันที่ผ่านมานี้นะคะก็แน่นอนทำให้เกิดมาตรการในการตอบโต้ของยุโรปแล้วก็กับทางแคนาดาด้วยเมื่อวานนี้ อี ยู ก็ได้ประกาศมาตรการตอบโต้การเก็บภาษีของสหรัฐแล้วก็สินค้านำเข้ามูลค่า สองหมื่นหกพัน ล้านยูโรนะคะหรือว่าประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทซึ่งจะมีผลในเดือนเมษายนนี้ค่ะครอบคลุมสินค้าอุปโภคบริโภคหลายหลายรายการนะคะซึ่งรวมไปถึงวิสกี้แล้วก็เหล้าเบอร์เบิลของสหรัฐด้วยนะคะก็ส่งผลให้ทรัมป์ก็ขู่ที่จะขึ้นภาษีตอบโต้กลับอย่างรุนแรงกับ อี ยู เช่นเดียวกันทรัมป์บอกว่าสหภาพยุโรปเนี่ยจัดเก็บภาษีไม่เป็นมิตรและเข้มงวดที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียวเพื่ออะไรเพื่อเอาเปรียบอเมริกานี่เพิ่งจะจัดเก็บภาษีวิสกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเลวร้ายมากถ้าไม่ยอมยกเลิกภาษีนี้เนี่ยทันทีสหรัฐจะจัดเก็บภาษี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไวน์และก็แชมเปญที่นำเข้าจากยุโรปเหมือนกันเออทรัมป์บอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลวร้ายแต่ทรัมป์ไปเก็บเขา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> จะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะเออแต่ทรัมป์บอกว่ามาเก็บเราแบบนี้มันไม่ยุติธรรมมันแย่มากมันเลวร้ายมากเราเลยขอตอบโต้กลับคุณเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับวิสกี้ของเราใช่ไหมกับเหล้าของเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเก็บ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไวน์แล้วก็แชมเปญของคุณบ้างรวมถึงผลิตภัณฑ์แอลกอฮอล์ทั้งหมดที่มาจากฝรั่งเศสและก็ประเทศอื่นๆที่เป็นตัวแทนของ อี ยู ในไม่ช้านี้นะคะซึ่งเขาก็มองว่าแบบเนี้ยมันก็จะส่งผลดีกับธุรกิจไวน์แล้วก็แชมเปญในอเมริกาแน่เพราะว่าพอราคาของสินค้าต่างชาติมันสูงขึ้นคนก็ต้องหันมาบริโภคของในประเทศกันเขาก็มองแบบนี้เนี่ยนะคะโดยคณะกรรมาธิการยุโรปประกาศว่าจะมีการตอบโต้การเรียกเก็บภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐค่ะโดยยกเลิกการระงับการขึ้นภาษีสินค้าสหรัฐที่มีก่อนหน้านี้รวมถึงสินค้าในกลุ่มวิสกี้และจะขึ้นภาษีสินค้าใหม่ๆโดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ด้านฮาวเวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีพาณิชย์ของสหรัฐก็บอกว่าเรื่องนี้ทำให้ทรัมป์ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งค่ะกับการกระทำของ อี ยู ซึ่งนำไปสู่ภัยคุกคามล่าสุดและสหรัฐยังคงวางแผนที่จะประกาศขึ้นภาษีเพิ่มเติมอีกรอบในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะคาดว่าประเทศต่างๆในยุโรปจะได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งแน่นอนเมื่อมีข่าวนี้ออกมานี่นะคะก็ทำให้หุ้นของบริษัทน้ำเมาต่างๆเนี่ยก็ร่วงกลเรื่องร่วงกันละนาวเลยนะคะแม้แต่หุ้นบริษัท แอล วี เอ็ม เอช ของมหาเศรษฐีอาณาจักรแฟชั่นเบอร์นาร์ดอาร์โนก็ปรับตัวลดลงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าในธุรกิจอาณาจักร แอล วี เอ็ม เอช เนี่ยก็มีธุรกิจแอลกอฮอล์อย่างเช่นโมเอหรือว่าเฮนเนซี่อยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็มีอีกหลายบริษัททีเดียวท่อก็หุ้นก็ปรับตัวลดลงมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่คือการสาดกระสุนใส่กันในสงครามการค้าในขณะนี้นะคะ